ของฉันมันเกินทน เกินจะทน มันเกินทน เจ็บเกินทน
เพลงครึ่งทางของโลโซนะครับ จะเป็นส่วน 6-8 นะครับ ใน lick ท่อนท้าย จะเล่นอยู่ใน D minor นะครับพอคอร์ดส่งเป็น นะครับเป็น ช่องนี้ ต่อไปเป็น Arpeggio A 7มันก็คือคอร์ด A อันนี้ แต่เราเล่นเป็น อีกครั้งหนึ่ง กลับมาที่ D minor อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ดันสายแล้วหยุดเสียงไว้ ท่อนต่อไป ไปที่ A7 เหมือนเดิม ท่อนต่อไปครับ ต่อไป คราวนี้ต่อกันเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เล่นคอร์ด D minor 1 ห้อง และคอร์ด A 1 ห้อง ต่อไปเข้าท่อนโซโล่ครับ ดันสายอยู่ในฟอร์ม D minor pentatonic เลย นะครับ ต่อไปช่องที่15ดันเหมือนเดิม จังหวะแรกดันจังหวะ2ไวบาโต้ ช่องต่อไปช่องที่17ครับดันแค่ครึ่งเสียง คราวนี้เริ่มจากตรงนี้ครั้งหนึ่ง ช่องต่อไป ช่องต่อไปครึ่งเสียง ต่อไปดันสายช่องที่20นะครับ แล้วก็กลับมาที่ฟอร์ม D minor pentatonic เหมือนเดิมดันสาย5ที นะครับดัน release แล้วก็เกี่ยวออก ทำอย่างนี้5ครั้ง5ที1 2 3 4 5ท่อนต่อไปครับ ท่อนต่อไปครับ อีกครั้งครับ ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปครับ ท่อนต่อไป อีกครั้งหนึ่ง รวมกัน ต่อไป ดันสายช่อง18นะครับเต็มเสียงเลย ต่อไปดันสายช่อง20เป็น double stop นิ้วนางอยู่สาย1นิ้วชี้อยู่สาย2เป็น เล่นเป็น3พยางค์ นะครับ ต่อไปสาย1ดันสายช่องที่20นะครับดันสาย แล้วเกี่ยวออก แล้วก็รอบ2ดัน release แล้วก็เกี่ยวออกนะครับ รอบ3ครับ18 17 15นะครับแล้วก็15 14 13เป็น blue scale นะครับ ต่อไปคราวนี้เล่น D blue scale นะครับ ตรงนี้ ต่อไป ตรงนี้เป็น blue scale อีกครั้งหนึ่งครับ D blue scale ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยตามใจ โอเค ขอบคุณครับ